สวัสดีครับผมตี๋โอวุฒิพงศ์ลิขิตชีวันนะครับผมก็ตอนนี้ตี๋โอเป็นเจ้าของ อาตี๋มีเดียนะครับบริษัทที่ผลิตสื่อซึ่งเป็นเจ้าของช่องอาตี๋รีวิวนะครับ และก็อีกหนึ่งบทบาทคือเป็นเจ้าของบริษัท Vega Creator ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นสังกัด เอ็ม ซี เอ็น และก็เป็น TikTok Partner นะครับบทบาทอีกบทบาทหนึ่งนะครับนั่นก็คือ TikTok Coaching ตี๋โอได้มีโอกาส coaching ให้กับแบรนด์ระดับประเทศมาแล้วมากมายนะครับอาทิเช่น Honda อาทิเช่น Isuzu นะครับซึ่งมีนักเรียนลูกศิษย์เนี่ยมากมายกว่าหมื่นคนเลยครับและก็รางวัลที่ได้รับมานะครับของตี๋โอนะฮะล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ที่ได้มานะครับก็ได้รับรางวัล Outstanding Creator จาก TikTok Shop Award ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับรวมไปถึงรางวัล Best TikTok Shop Creator of the Year จากงาน TikTok Award Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม และมีอีกหนึ่งรางวัลนั่นคือ Best Live Selling Influencer จาก Thailand Influencer Award ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ รางวัลที่ได้รับทั้งหมดนะครับมันมาจากการที่ตี๋โอได้สร้างผลงานนะครับในจากช่องอาตี๋รีวิวนะครับผมซึ่งอาตี๋รีวิวเนี่ยมียอดวิวรวมหลักพันล้านวิวใน TikTok นะครับผมและก็สามารถสร้างรายได้จากการไลฟ์เพียงครั้งเดียวนะครับได้ยอดขายสูงสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านบาทภายในระยะเวลา สิบเจ็ด ชั่วโมงใน หนึ่งไลฟ์นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน เก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสาม และที่สำคัญคือตี๋โอสามารถทำซ้ำได้ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยยอดขายทั้งหมดทั้งสิ้นใน หนึ่ง วันอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสาม ล้านบาทครับและนอกจากนี้ตี๋โอยังเป็นเจ้าของหนังสือ Best Seller นะครับขายดีดังปังด้วย TikTok นะครับผมถือว่าเป็นหนังสือที่ได้ Best Seller ในหมวดบริหารมากกว่า สาม เดือนติดเลยครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือประสบการณ์ที่ตี๋โอได้ทำมาใน TikTok แล้วก็พร้อมจะแชร์ให้กับทุกๆคนในคลาสเรียนนี้นะฮะและแน่นอนครับจากประสบการณ์ที่ตี๋โอได้ทำมานะครับผมในคลาสนี้เนี่ยตี๋โอตั้งใจจะทำให้คนเรียนนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำงานของ TikTok Shop Affiliate รวมไปถึง เคล็ดลับวิธีการในการ เลือกสินค้าเพื่อเพิ่มโอกาสในการขายให้มันได้สูงสุดวิธีการจัดการ showcase ต่างๆและคำศัพท์ต่างๆว่าอะไรคืออะไรตำแหน่งไหนในการทำรายได้จาก TikTok มีเรื่องไหนที่น่าสนใจ และมันต้องเรียนรู้บ้าง เพราะฉะนั้นนะครับ ถามว่าคอร์สนี้เหมาะสำหรับใครนะครับสำหรับตี๋โอ คือคอร์สนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับตัวเอง เป็นรายได้เสริม หรือว่าแม้กระทั่งเป็นรายได้หลักเลยก็ตาม หรือคนที่เป็นมือใหม่ที่เริ่มมีความสนใจในการทำ TikTok Affiliate แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี อยากได้ประสบการณ์จากคนที่ทำมาแล้ว จนมียอดขายหลากหลายล้านต่อเดือน หรือหลากหลายร้อยล้านต่อปี หรือแม้กระทั่งคนที่ทำ TikTok Affiliate อยู่แล้ว แต่เจอปัญหาต่างๆ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงดี ทำยังไงก็แล้วขายสินค้าก็ยังไม่ดี ทำยังไงก็แล้วก็ขายสินค้าไม่ได้ ในคลาสนี้เนี่ยอย่างน้อยๆ ทุกคนจะได้เริ่มต้นในความคิดที่ถูก ใน mindset ที่ถูกต้อง และก็จะได้เพิ่มโอกาสในการต่อยอดในการสร้างรายได้ เพราะว่าตี๋โอรู้เลยครับว่ามีครีเอเตอร์หลากหลายคนมากๆ ทำแล้วยอดวิวไม่เป็นดั่งใจ รวมไปถึงบางคนทำแล้วยอดวิวเป็นดั่งใจ แต่ว่าไม่สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ ในคลาสนี้จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีที่จะทำยอดวิวให้เกิดยอดขาย และเป็นยอดรายได้กลับเข้ามาด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วจะได้เป็นอาชีพที่จริงจัง และก็สร้างรายได้จากการทำสื่อ TikTok ขึ้นมา ใน chapter ถัดไปนะครับผม อันนี้เนี่ย คิดว่าคนที่ทำ TikTok อยู่แล้ว หรือคนที่ยังไม่ได้ทำ TikTok เลย จะได้เจอกับเคสที่หลายคนพบเจอปัญหาอยู่ ซึ่งมันอาจจะทำให้หลายคนนะครับ รู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ตัวเองเจออยู่ และจะได้รู้ว่าในคลาสนี้จะแก้ปัญหาตรงนั้นยังไงต่อใน step ถัดไปนะครับผม ไว้เจอกันใน chapter ที่หนึ่งนะครับ